อีนาง น้อง
อีน้องเคยมีผัวแล้วนะคุณพี่ เคยซี่นำกันมาหลายหน มีลูกนำกันตั้งเก้าคน หมอยหล่นมาได้ตั้งเก้ากำกำของข่อยกับหมอยบงมาทันกัน เอาน้ำมันดอกค่อยท่าบงมาคือขนกา
ครับก็ให้
เมามาละนั่งจิกสนิโคย
ใส่ไปเลยพี่น้อง
จิกกันนอกข่อยกะบ่บายัง
นี่
จิกไปละนำแขงนำขาจิกไปจิกมาเห็นหูอีตึงปึก
ปลาร้าอุดรพี่น้องนะครับ ใส่ขวดเดียวเลย ใส่สองช้อนเนาะ นัวหลายเข้ามานะครับ ผมอูมันอุ้ยนะขวดด้วยพี่น้องเด้อใส่ผักเข้าไปนะครับปึ๊บนี่ตามสไตล์ผมนะครับ มันสลบเนาะเพิ่นผักส นี่ ต้องแรงนะครับ มือสั่น กะขาดบ่ได้ครับ นี่ ปลาแดกอุดรพี่น้องตอนนี้ไงพี่น้อง อือหืออือหือ